นะคะของหนูเป็นเคส heart คุณแม่นะคะอายุประมาณเจ็ดสิบกว่าๆแล้วค่ะ ก็เขาเป็นทั้งไขมันความดัน แล้วก็เป็นหัวใจแล้วก็มีอาการแบบแน่นหน้าอกเหนื่อยง่าย แล้วก็หัวใจเต้นผิดจังหวะด้วยโหเป็นหลายโรคมาก ก็ทาน HRT ตอนแรกคุยกับเขาเขาบอกว่าหายไหมหนูบอกว่า หายไม่หายมันมันอันนี้หนูรับปากไม่ได้นะคะเพราะหนูไม่ใช่คุณหมออะไรเงี้ย แต่ว่ามันจะช่วยให้ดีขึ้นถ้าพี่ทานต่อเนื่องหนูขอต่อเนื่องสามเดือน เขาก็ทานไปค่ะ สรุปว่าไปสองเดือนครึ่งโทรมาก็ดีก็ไปตรวจหมอดีก็บอกว่าแม่เขาดีใจเหมือนถูกหวยมากเลย ตอนนี้ค่าพวกน้ำเอ่อไขมัน ความดัน แล้วก็พวกคอเลสเตอรอลต่างๆ ค่ะ เป็นปกติ จากที่ป่วยมานานเป็นสิบปียังไงก็ไม่หายตอนนี้เขาบอกว่าหมออะงดยาทุกอย่างแล้ว เหลือแค่ยาตัวเดียวคือยาเบาหวานเขาก็เลยสั่ง umi ไปเพิ่มหนึ่งกล่อง ว้าว ถ้าเรามหัศจรรย์มากสองแค่นี้สองเดือนครึ่งนะคะตอนแรกขอเขาไว้สามเดือนเขาก็เปลี่ยนมาทาน umi
แล้วหัวใจเต้นผิดจังหวะนี่มันเป็นยังไงคะมันช่วยได้ไหม
มันจะอย่างสมมติว่าคนเราปกติค่ะเวลาเราอยู่เงี้ยเราจะไม่รู้สึกถึงการเต้นของหัวใจเราค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่ามันตึกตึกถ้าเรารู้สึกว่าเราหัวใจเราเต้นนั่นนะคือเต้นผิดจังหวะ และการผิดจังหวะบางทีมันจะหายไปจังหวะหนึ่งบ้างเกินมาจังหวะหนึ่งบ้างอันนี้ต้องไปตรวจ แต่บางคนเนี่ยเวลาไปหาหมอหมอบอกไม่เป็นอะไรไปตรวจไม่เจอ เพราะว่าเราไม่ได้ไปจังหวะที่มันผิดจังหวะพอดี เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคนที่เป็นบ่อยๆอะค่ะต้องบอกต้องจับเลยว่าเออเป็นผิดจังหวะช่วงไหนต้องจดเวลาไว้ หรือว่าบางทีมันไม่เจอนะตอนนั้นนะคะต้องให้หมอเขาเอามอนิเตอร์กลับบ้านค่ะเขาจะให้เป็นคล้ายๆตัวติด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็มาวัดผลว่ามันเต้นผิดจังหวะตอนไหนเพราะอะไรอะไรเงี้ย
และเห็นเขาบอกว่ามันจะต้องมีการจี้ไฟฟ้าอะไรด้วย
ใช่ อ่านั่นคือเป็นวิธีการรักษา มีจี้ไฟฟ้า บางคนจี้แล้วก็ดีขึ้น บางคนจี้แล้วก็ไม่ดีขึ้น
แล้วทานฮาร์ทของเราช่วยไหมคะ
ทาน HRT ทาน HRT นี่ช่วยเรื่องหัวใจเต้นผิดจังหวะดีมาก ของหนูมีเคสเพื่อนที่ออสเตรเลียนะคะ บินกลับมาไทย แล้วบินกลับเพื่อมาตรวจเรื่องหัวใจเต้นผิดจังหวะ เพราะที่ออสเตรเลียเนี่ยค่ารักษาแพง ปรากฏว่ากี่เอ่อตอนที่เป็นเนี่ยเป็นเคสขนาดว่าเดินที่เมกะบางนาเงี้ยวูบหัวหัวฟาดพื้นเลย เพราะผิดจังหวะมากมันจะทำให้วูบได้คราวนี้กิน HRT ไปกล่องแรก ตอนนั้นอยู่เมืองไทยอยู่กินแล้วก็รู้สึกดีขึ้นจากนั้นไม่วูบ แล้วพอเขากลับออสเตรเลียแล้วแม่พ่อแม่เขากำลังจะบินไปหาก็สั่ง HRT เพิ่มเขาบอกว่าตอนนี้ไม่มีอาการแล้วรู้สึกเป็นปกติ
อื
อ่านี่ก็คือเคสหัวใจนี่
ม
HRT นี่เอาอยู่ทุกเคสค่ะนะขอให้ขอให้ได้กินอย่างที่บีบอกขอให้ได้เข้าปากเถอะดีหมดทุกอย่างนะคะไงฝาก
อ๋อ
HRT ไว้ในอ้อมใจด้วย